เตาฮอดขวบครับ
เตา
ฟื้นขึ้นมาครับ
นั่น
บักฮุงบาวแดงเด้อครับ
หุงลุงแดงจ้ะ
บักฮุงเตี้ย
หัวกินกับตำบักหุ่ง
หอยปังเด้พี่น้อง
ปิ้งปลาย่างปลาพูดแล้ว
กินได้อยู่เพิ่นว่ามันกินได้อยู่นั่นแหล้วมันว่ากินกับตำบักหุ่งก็ได้ยัวใส่กันครับยัวซ้ายยัวขวายัวขวายัวซ้ายครับตำ มามาพี่น้องมาครับปิ้งปลาหอมๆครับพร้อมตำหุ่งแซ่บๆเปียตำหุ่งพี่น้องเอ้ยพร้อมหัวหอยครับหอยปังหอยปัง ครับสวัสดีครับสวัสดีช่วงสีเที่ยงๆครับพี่น้อง หามาเด้อครับพี่น้องเอ้ยแฟนครับสมองสุบอนครับมันนี้พาพี่พาน้องครับมีเอ๋ยอ้ายสุขุสุขคนเด้อครับมันนี้ หากินข้าวกลางทงกลางตาครับพี่น้องคุณทีมงานกำลังคนเมมาสิงกำลังอยู่รถสุกกลาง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 มากครับพี่น้อง ดันมาจะมาเขียวยิ่งแจกแสบพี่น้องตาเหลียวลอกๆอยู่คน มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้องตามโดยกาแฟครับออกนาครับพี่น้อง
แต่หัวจิงไข่ ข้าผัดก็เป็นแหละ หัวจิงไข่
มาแล้ว
โอ้
โอ้
ย
จังบ่
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าพี่น้องมันกินจ้ะโอ้ยตำต่อพี่น้องนี่
ใครอยู่บ่แม่นสาวนักเรียน ไม่ตัวเอาไม้พายมาหยังไม่ตัว
ว่าเป็นสาวนักเรียนก็ตำได้
เอามาปิ้งปลาเด้เอามาเฮ็ดหีบแหม
จ้า โอ้ระวังเต่าเฮา
เอามาเฮ็ดหีบเตาเฮาเป็นตะปิ้งได้บ่
มันมีเห็ดกินเห็ดพร้อม
เอาคือบรรยากาศดีแต่จังได๋มาเกิดอยู่นี่
เฮ้ย โอ้ยเฮ็ด
แต่ว่าแห้งแต่
เอ้ยคนบ่เบิ่งมันจะเสียเนาะ
พี่น้อง แม่ในคนไหนจะมาเบิ่ง
เนาะ
อันแห้งแล้วนั่นแห้งแล้ว
คนก็ไกลซุมื้อซุมื้อเด้
จนเหี่ยวพี่น้องเลย
ไกลซุมื้อคือบ่เหลียวเบิ่งมันแน่
เตาฮอดขวบครับ
เตาอย่าเฮ็ดแห้งแล้วมันสิแตก
นี่เราเพิ่นว่าเตาเลี้ยงเตาปล่อยฮอดขวบ
อึ๊บเอ้ย
ฟื้นขึ้นมาครับ
นั่น
เตาเลี้ยงเตาปล่อย
นั่น
แต่ว่ากินเขาได้บ่เอาหมดออก บ่แตก
บ่
บ่แตก
เขามีตู้คืองามแท้
งามบ่
แม่
นี่ติยายมาเกี่ยวอันใบออก
เจ้า
เกี่ยวแล้วเด้
ล่มแล้วมีตู้ล่มแล้วพุ่น
ต้มแล้วก็มี ฝุ่นมันหลาย
สั่นแล้วปีหน้าอย่าใส่เด้อฝุ่น
บ่ใส่ดอกบัดปีหน้า ใส่ปีหนึ่งมันคุ้มได้อยู่4 ปีเพิ่นรุ่นว่า
ฝุ่นแล้ว
ฝุ่น มันมีนะอันคุณภาพหลาย
อันสิเฮ็ดหยังคือได้เอาหัวเข้าเหน็กใส่งาไม้แห้งทิ่มบับๆๆลงในเตาน่ะ
อันสิดังไฟไว้ถ้าปิ้งปลาดอกว่าปุ๋ย
อ๋อถ้าปิ้งปลา
ปิ้งปลา ปลาหมานกิน2 คาบ3 คาบเราได้บ่ปุ๋ยหมานอยู่
โอ้ใกล้สิออกเกล็ดแล้วตัวคัน
แม่น กินมีปลากินดีดอกละเฮา ดีแล้ว
แม่วัยรุ่นเอาลูกหยังมาให้ลูกสาวเพิ่น
มาขอยืมกาแฟเนี่ย
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อย
เอา
โอ้ยปิ้งสมมันเหลือก็เลยเอาไว้ให้เขากินห้องท้อง
ปิ้งส้มเหลือ
ยืมกาแฟเนี่ย
งาน
ให้ข่อยห้องน้ำเด้อ
อัน
เอาไฟอยู่ใส่กับมิดตู้
แม่ตู้ยืมกับไฟเห็นแต่วัยรุ่นยกมือหวัดดีว่าวันหวัดดีแม่ตู้ซั่นเด้อ
บ่ยืมกาแฟแล้วเจ้าจงมีกาแฟผู้เดียว
เออสละลาเป็นคนมีไฟ
คนมีไฟ เอาโคนมาเอาคนละคำ
เอา มื้อนี้เอาหนูมาไปมื้อนี้
บัว ไอ้วัดบ่ได้รัดเอาดอก
เสียวัดว่าไปรัดเอาอีกสิ
บ่
ถ้าไปเห็นผ่านกาอยู่พุ่นเด้กลางทงพุ่น
เด้
เริ่มอาละวาดแล้วได้ผ่านกา
เอาได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้ 3 โล4โลพุ่นเด้
เจ้าไปทำงานออกอาละวาดละติ
ปาดทั่ว
หุบมันอยู่
โอ้
ไปนอน
โรงกลางทงพุ่น
นอนหัวหน้า
แม่น
บัวยามนี้ก็แซ่บอยู่เด้อล่ะหนู
หมายว่าแต่มีปะ
ว่าแต่ได้
เอานี่ล่ะตะปูก็กำลังมันแล้วยามปูมันปลาเข็งกับมันเลยมัน
ว่าแต่มี ฝนดิเบิดแล้วติ
ใจแมงบง
ก็สิกินได้ตัวแมงบ่งกินได้ปุ้ยยอดใหญ่ๆเป็นตาแซ่บแท้ปู
พี่น้องว่าเป็นผักซี่น้ำบ่พี่น้องนี่ พุ่นเป้า
บ่เหยียดได้แมงบ่งก็กินอยู่ ก็ผักกูดแท้
ใส่อีก
บ่แม่นแต่ว่ายอดมัน
ผักซี่
ผักกูดหมองเขาไปจับปลา
นั่นแหม
มันผักซี่น้ำบ่
ก็เยอะแต่น้ำมากกว่า
ผักซี่น้ำ
ไอ้ปุ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งเป็นตาแซ่บแท้นั่นแหมยอดบ่ใหญ่อวบๆกินกับตำบักหุ่งบ่เฮา
เออผักซี่น้ำ
เดี๋ยวสิข่อยกินนี่เปียงว่า
กินที่ล่ะ
เบิ่งแม่พี่น้องเบิ่งแน่ใกล้ๆแหม
ที่มึงน่ะเบา
นี่พี่น้อง
อุ้ย
นี่ตีนยันเด้อตกน้ำเด้อ
มากองดาดแค่หน้าข่อยสั่น
เอาบอกว่าเบิ่งเนาะ
เบิ่งกะย่างไปหม้องอื่นแน่กะไค
เอาบอกเบิ่งก็สิเบิ่งตัว
ปลาไม่ยังไม่พี่น้อง
ปาดเขาไม่ให้ตู่แม่พี่น้องเลยอ่อนซ้อนเนาะปีนี้
ปิ้งปลาตำหุง
แม่งอีกบาทนี่
ต้มหอย
โอ้
แนวใส่สวย
คักเนี่ยแต่พี่น้อง
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศของงามๆกลางทุ่งบรรยากาศเย็นๆช่วง ปลายฝนต้นหนาวคนว่าเนาะพี่น้องบ้านเฮาก็โอ้ยอยู่แต่เถียงนาอะไรก็เลย พาพี่พาน้องลงมากลางทุ่งลองเบิ่งเนาะ
เบิ่งปลาเขาเนาะ
จะได้มากินข้าวกลางทุ่งน้ำกัน
ไปอยู่ใต้คนเด้อลูกไป
เด้อ FC สมองสุวรรณล่ะครับ
ไปอยู่ใต้เด้อลูกเด้อ
อ่ะฟาร์มหุงครับพี่น้อง บักฮุงบาวแดงเด้อครับนี่
มุงลุงแดงจ้ะ
บักฮุงเตี้ย
ไม่ถูกเดี๋ยวบดีมากบ่นอน
บ่เป็นหน่วยตะหากแล้วว่ะ
อุ้ยแต่เงาแม่
คนดีซ่อนดีข่อยว่า
จะว่าฮอดไปข่อยนับเบิ่งมื้อนั้นโอ้ย หลาย
เกียร์นี่ก็ได้
เล่าอันตัดเครื่องออกเล่าเฮ็ดเงียบๆไปเสียบตัวติดเลย
เอาต้นเนี่ย เอาจั่งซี้แหม
ต้ นสูงๆไหมเราตัดเครื่องไหม
ใส่น้ำหลายอันนี้
เอาบักหุ่งเป็ดเส้นเปๆจั่งซี้
เอาอีกูจะพาข่อยลวก
โอ้มันยำยาก
ติ
งานเฮ็ดคือบ้านคือเมียงคนนี่ล่ะ
นี่ค่อยเข้าไปนี่แล้วแม่
ปุ้ย
ค่อยคัดไป
สารของจะมาพี่น้อง
เพิ่นอยากกันสานบักหุ่งแท้นะไอ้ปุ้ยว่า
งาน
เก็บปลาก็เก็บไปถึงให้
ห่างเหินฝีมือไปโดนแล้วพี่น้อง
ไอ้ปุ้ยตำให้กินแน่เด้อมื้อนี้เด้อ
โอเซโอเซ
สูตร4 นิ้วเด้อไอ้ปุ้ย
จัดไป
เดี๋ยวยาไปบักเกษตรมาให้เด้อ
โอเคจ้ะ
งานที่ยังไงจะไป
บ่บักเกษตรอยู่โน่นพุ่นจังหลาย
โอเคโอเคไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้อง
ไปรุ่นปิ้งปลาไว้เด้อเจ้า
เบิ่ง กำกับ
บอกไปตะบ่มาง่ายเถอะ นี่ว่าเหมารถไปนำหมดสิเอาพักเกษตรซื่อๆไปเลย
หาบักเกษตรต้นคนมันอยู่ไกลเติบอยู่
จะขึ้นนั่นล่ะ
จ้ะต้มบักหอยพี่น้อง
บักหอยกินกับตำบักหุ่งจ้ะ
ต้มหอย หอยปังเด้พี่น้อง
หอยปังนี่ก้นแหลมๆ
บางเนี่ยเชื่อเนี่ย
เชื่อกันมีเห็นปะ
ผสมติ
งานเชื่อก็มี
วันนี้เชื่อนี่เชื่อนี่เชื่อพี่น้อง
มันสิผสม มันสิผสมมา
นี่เชอรี่
ก้นแหลมๆ
นี่เชอรี่ นี่ยังปังคนแหลม เอาปัดคือว่า
บรรยากาศดีครับ
เอาตอนหน่อยๆโอ้เพิ่นสิกิน
โอ้
โอ้ย
<laughs>
ตะไคร้ก็งามแต่ว่า
ที่แม่น บุตร
ข่าบ่มี
ข้าอยู่ซึ่งโน่น งามยังตัวคน
บ่เราเอามาปลูกว่าข่าบ่เป็นว่าจั่งใดบ่เป็นแล้วว่ะ เขาเจ้าว่าคันปลูกต้องจงใบมันไว้นำ มันจั่งติดง่าย
ข้าติ
แม่น
ปลูกยาวๆไปพุ่น
มันก็แม่นความเพิ่นอีหลีเดะปู่
หือ
ต้องมาจัดไป
ข้อยเคยปลูกหลายเที่ยปลูกข่านั่นแบบเอาหัวกับอัน ลำมันมาปลูกแหมมันบ่ติดให้
เพิ่นว่าจั่งซี้ตัว
บัดนี้เพิ่นว่า
ปลูกข่าตะไคร้นี่อยากให้มันเป็น ย่านจกดังก่อนไปปลูก
อย่าจกดังเอาก็บ่ได้จกเดะล่ะ
เพราะว่า แม่น
ไปปลูกไปได้ก็ต้องมาติดกันแถวใกล้ค่ะใกล้
มันบ่ติดหั้นนะ
ก็บ่ได้จกเดะล่ะ
แสดงว่าจกแนวอื่น
เน็บไว้
แสดงว่าจกแนวอื่น
จกอย่างอื่นจังหวัด
จกแนวอื่น
บ่าปุ๋ย
ลางคนก็กินขี้ดัง
บ่าปุ๋ยเลาอั่น
ลางคนก็กินดังไวลอยไปจั่งซี้นะเพิ่นว่ามันบ่ติด
ปลูกเป็นดีตะ โอ้ บ่ติดมันเถาะ
แม่น
ปิ้งปลาได้พี่น้องบัดนี้
อ๋อไปทิ้งมัน 700,000 800,000ตัว
ปิ้งปลาย่างปลา พูดแล้ว
เพิ่นแล้ว
ธรรมดาติบ่เป็น
หมาน้อใส่เบ็ด
หมานตัวพอได้อยู่ได้กินอยู่สู่พี่สู่น้อง สู่ทีมงานกินอยู่ห้าหมาน
ใส่เงี้ยหยังปู
ใหญ่ขี้เดียน อันสิบอกให้ฟัง
วางเลย
ที่สุด
โอ้
บอกมาเงี้ยตู้ว่าอั่นเฒ่า เจ้านั่นมาเด้อนะเอาอัน
เอาหยัง
ปลาหมึกมาเด้อเออข่อยขอเมียไป รอบแรก ออกมาโอ้ยเฒ่าข่อยลืมเอาขี้เดียนไปก่อน เดี๋ยวข่อยขอเมียเอาดอก
บ่อันบ่ได้ใส่สำลีตัว
บาดนี้เขาเมียไปปลาหมึกได้บัดนี้ ได้หมกปลาเค็งหน่อยออกมาแหม่สามหมกพุ่นอยู่โอ้ย
ไปเริ่มปลาหมึกสิ
เออไปเปิดตู้เย็นไปพ้อปลาหมึกโอ้ไปพ้อหมกปลาซิว หมกปลาเค็งหน่อยแหม่ ถือหมกปลาเค็งออกมาบัดนะ มาหอดหัวว่าซั่นเสาอัน
เขาไปเอาไม้บ่บัดนี้
บัวโอ้ยสองรอบเศร้าๆเอาขี้เจนี่เลยก็ใครอยู่คอมเมนต์บ่ได้แม่นโอ้ยถือจมบ่ไง
เอาเบิ่งเด้อ
ใครอยู่ในหมกปลาเค็งมากิน
เหนียว เออได้หมกปลาเข็ง
ยินว่าวัยรุ่น
หืม
เราพักเกษียณเราจะได้ตามสุขมาติบัด
สงสัยอยู่ล่ะ ไปหอดพ่อบักตาลกิน
ปุ่น กำลัง
ไปหอดเริ่มข้าวไปพ่อบักตาลสุกอยู่
กินอยู่ โอ้ยโอ้ยก็ลืมเขาเลยจะว่า
ปุ่นกำลังมาพี่น้อง
เราลืมดูก็บอกให้เขาสักที่ใบ
ปุ่น ลิดลิดลิดมาแล้ว
เราบ่เกินตัวอยู่
แม่น
เพิ่นนะเพิ่นนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง สิได้อยู่ดอกไอ้ปุ๋ยผักเกษตรนะ
เอ้ยเงินมาบ่ได้ตามสุขตัว
แม่นถิ่มใบมานำทางอยู่
หัวกะ
เรากินน้ำตั้งอยู่
ว่าใจแล้วของเรื่องมัน
เรากินน้ำตั้งมาอยู่
อีหล่าก็อยากมาเฟีย
โอ้ยบ่ป้องเขามาหรือเนาะซั่น
บ่ได้หมกปลาเข็งตัว
บ่ได้หมกปลาเข็งตัวบ่พูดนี่
บ่ได้ ได้บักเกษตรอยู่ดอก
บ่ได้หมกปลาเข็งสามหมก ไอ้ปุ้ยว่ามันสิได้บักตาลสุกมาติแววผักเกษตร
บักตาลสุกบ่มีแล้ว
เตี้ย เอา ได้ตามที่หวังอยู่ดอกพี่น้อง
นะพี่น้องครับฟ้ากำลังจะเริ่มเปิดเด้อพี่น้องครับ ต้มหอยต้มหอยครับพี่น้องมื้อนี้ กินหอยแล้วแรงดีเพิ่นว่าหอยปังพะนะ กำลังกดโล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 
ปาด
พี่น้องมื้อนี้ฟ้าเปิดมาแล้วเด้อว่าเพิ่น เปิดแต่ว่าปุ๋ยหัวหอยครับพี่น้อง มันสิพอได้หรอบ่
เอาดิ
อันสุกโดนบ่ได้มันสิหัวหลีบหัวเหี่ยวซ้ำนี่พ่อยำกุ๊บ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 
พอกรอบๆนี่ติ
แม่น มันกำลังตีเขากันอยู่พี่น้องผู้นั้นงามเท่านี้ว่างามปานนะ อย่าไปใกล้เด้อนั่นน่ะ ยินบ่แม่มันสินอย่าไปใกล้
ไม่ยัง
มันยิงแขวใส่
โอ้
มีไก่มันคือว่า
อันตรายจริง
มันหาไปตามน้ำปีตัว
ๆเราขี่กับหาเราขี่กับค้อน
แม่น
ปีหนึ่งบนค้อนนี่แต่ได้4ถุงปุ๋ย
เนี่ย
ทอก็แม่แก้เลยนั่นน่ะ
เจ้าว่าจะไปไกลถ้ามันยิงเขียวใส่ผม
ว่า พี่น้องปรุงเรียบร้อยครับมื้อนี้
น้ำเย็นอย่าบอกแน่น้ำเย็นนะพี่น้ำเย็นนะพี่ มาไกลๆมาไกลๆมาพี่มา ถอยมาถอยมาถอยมา
อันนี้มีตู้ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
หีบและหีบมันบ่มีตู้
แม่นนี่ล่ะ ปลาไหลก็มีตัวนี่แหม ปลาจริง
พี่น้องปิ้งปลาครับปลาเข็งตัวใหญ่ครับปลาคอพร้อมงามครับ พวน
ไอ้กันมานี่นะ เตาหน่อยเนาะ
แม่น ไม่จะกินปลาดิบแล้ววะ ลงไป ตักออกจากหม้อ โอ้หายไปตัวครับพี่น้อง โอ้ลงไป
มาอาบน้ำเด้อ
หาล้างอย่างดีครับ จะสั่นแห้งเด้อหัวคักหัวค้อนเด้อ
หัวออกมามาปุ๋ย
ตันอันนี้
ตกตุบลงน้ำหมดแล้ว
ตันน้ำออกเลยสิดอก
น้ำจะว่าหัวออกก่อน
โอ้เย็นดีพี่น้องสงสัยฝนมันแล้วครับลมหนาวสิมาแล้วเด้อพี่น้อง
หนาวแล้ว
ย่าอัน ปลาตัวนอนแล้วพี่น้องปอดบวมเด้อ
ไปปลาเห็ดหยังมันหนาว
จักละ
ปลาดอกว่าปุ๋ย
ห้าบอกไว้
แห่ห่มไว้ ปลาบ่ได้
กำลังแหมพี่น้อง อันเครื่องนึงไปใส่ปลาไหลไม่ตัว
อันเอาแต่ ส่วนตัวมัน
ที่ไม่ตู้ขั้วติ
แม่น
โอ้ก็ย้อนแล้วแม่
กันไปรุ่นตัวแล้วเอาหมดน่ะ
ว่าอยู่ว่ามันเอาไว้ตะปูนน้ำเครื่องนึงกันเด้อ
แซ่บไหมปู
เดี๋ยวมากินแล้วไป
เรากินแล้วกินได้อยู่เพิ่นว่ามันกินได้อยู่
แซ่บอยู่ตัวเหรอ
นั่นแล้วมันว่ากินกับตำบักหุ่งก็ได้
นี่ไหม
ผักซีน้ำเพิ่นว่า
ว่าไปจะกินกับตำหุ่งแซ่บ
ออกสีเขียวๆนี่คือผักแพรวบ่
บ่ขิวบ่ขิว
เป็นจั่งใด
แซ่บ
เออก็ให้เรากินผู้เดียวก่อนก็ได้จง
ของไปรุ่น หากินดอก
บ่เป็นหยังก็ขับรถเป็นอยู่
บ่บ่บ่ ก็เป็นกับเปียง
กิน
เออ
มันเป็นหยังแมงบงมันก็กินได้บ่
ได้อยู่
เอาเพิ่นก็ว่ากินได้เนาะก็ได้ยินมานำเพิ่นล่ะแต่ว่าข่อยบ่ทันได้กล้ากิน
ตาย
เจ้าลอกก่อน
เจ้าลองก่อนซ้ำทันได้คำ
โอ้ยอย่าลอกไปรุ่นป้าไปดอกติ
บ่ลองได้เรากินเหรอ
ซี่มือแล้วคำหนึ่งแล้ว
กินได้กินได้ 100%เพิ่นว่ากินได้อยู่
แซ่บอยู่ ได้อยู่
แม่ข่อยว่ามันคือผักกูดแม่จังหนึ่ง
เอ้
เนาะ
แหม
เพิ่นว่าเป็นยาพร้อมเด้พี่รุ่น
มันก็หอมอยู่เด้ล่ะ
มันคือผักกูด
เอา
เนี่ย
เป็นไดรสชาติ
ผักห้างนั่งหยามันก็โอเคอยู่เด้ล่ะ
แม่นมีแต่ผักพืชกินได้หมดนั่นล่ะ
ไปแต่ผัด อัน
อู้น้ำลายแตกครับ
คล้ายๆหน่อไม้ฝรั่งแหม
ได้อยู่มันบ่เป็นหยังดอก
หอมบ่วัยรุ่น
หอมอยู่เด้เบา
โอเค เอาเดี๋ยวเบิ่ง
แซ่บกว่าผักบุ้งตัวนี้
ผู้ใดอยู่ไกลลาก็เลี้ยวเบิ่งลาเรื่อยๆนะเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่งไปมันต่ำบ่รู้จักเดียว โอ้ยยังสิบ่เบี้ย
บ่เบี้ยดอกเพิ่นก็ว่ากินได้อยู่แมงบงมันก็กินอยู่เนาะ
แม่นแมงบงกินได้เฮากินได้ตัว
อ่ะพี่น้องครับตำหุ่งตำหุ่งครับนี่นะบักกอกนี่แหละสุดยอดแล้ว
บักนาวบ่มี เพิ่นย้านใส่
เอาสมอไปอยู่ห่มเถียงหน้ากันดิตัว
อยู่กับต้นนั้นนี่บ่
แม่โอ้ยดกจังหยังนี่จนว่ากว้าง
เอ้ย
ว่าแต่อย่ากวนเหงามันมาซั่นล่ะ
ซีนไว้พุ่นน่ะบักกอก
บ่กัดเหล้าบ่กัดยาบ่
เออ
ได้หลายแซ่บหลาย
เอา ยุ่งกัดไม่ตัวแล้วบ่บาปนำกำไรปะนะ คันว่าง่วงคุยก็สิบ่บาปหลายติกันว่าจังซั่นยังบ่แลงจะว่าได้ดังไฟให้มันพี่น้องเอ้ย เอาปลาแดกครับปลาแดกแซ่บปลาร้านัวคู่ครัวคู่คุณเด้อพี่น้องเอ้ย จดลงไป น้ำตาลนิดหน่อยครับพี่น้องลงไปน้ำ ปลาเผาวะนี่
จัก
เอาน้ำตาล
เดี๋ยวบักเผาคือบักตันล่ะ
น้ำตาลนั่นเด็กคือว่าเคี่ยวปลาร้าบองคือวางซั่น
ใส่
นั่นน่ะ
อันใส่กระปุก
ใส่กระปุกพอหน่อยนี่
เตี้ย โอ้
สั่งได้พี่น้องแก้วปลาร้าแมงดา
เอาจัดไป
แอดพอหน่อย123จ้ะ
เอา
โฆษณาได้ทุกสถานการณ์เลยพี่น้อง
จ้าครับพี่น้องน้ำปลาใส่ไป
บ่ใส่
เอาคือบ่ใส่น้ำปลา
บ่ทันใส่กัน ตำแบบบ่ใส่น้ำปลาเหมือนกัน
นี่ของกระน้ำตามปลา
ฮะ
เดี๋ยวเด้
สุกแล้วมาไม่ตัว
สุกแล้วหมู่หนึ่งก็อันปิ้งไว้สองหีบ
โอ้แสดงว่าหลายหมูอยู่พี่น้องเลย
นี่
อ่ะท่านี้ครับตำหุ่งต่อครับพี่น้องเบ้ยหอยไหม เพียเลี้ยงซาลาอยู่พี่น้องเอ้ยหอย
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว น้าสดๆหอมๆ
จากต้นไม่ตัว
พี่น้อง
ต้นเฮาเอง
แม่น
ไปปิดเอาหน้ามีดฟันเอาล่ะ
เอาดกคัก
เจ
เอาเล่าดกคักดกแน่
จดลงไป จดลงไป มาเริ่มแม่ลงไผ่ ตำหุ่งมานี่ตำหุ่งพร้อมหัวหอยครับ ต้มหัวหอย
ใส่ผัก
โอ้ โห ยัวใส่กันครับยัวใส่ยัวขัวยัวขัวยัวใส่ครับ
อากาศโอ้เย็นดีเนาะ
สุดยอดเลยเนี่ยบัวลงไป
เย็นตุย
บัวลงไปใส่หมดเลย จด
มาได้ติ
แม่นอย่าไปจงข้อขามาขาสั่ง
คาร่า
เดินนั่นละมาลงข้างเส้นข้างข้างคือกันนั่นละลงไป ตำมาเนี่ย หอมบักขวครับ สุดยอดเลยพี่น้องเลย โอ้โห จดไป ซิมหมดสุคนนั่นล่ะ
มันหิวข้าวดิ
อังว่าให้ซิม
งาน
หอมห่วยๆเนาะ
มันเป็นจั่งใดก็บอกกันตัวเอาหยังใส่นี่ใส่หุ่นตัว
ซิมเหมือนกัน
ปาดมันสิหมดคกตัวนี้
เอาโลด
สิได้กินบ่เนาะ
เอาหยังหยา
แซ่บเลยเด้อ
พี่น้องเอ้ย
แซ่บไป
แซ่บบ่ก็เอาตัวกัน
เอาละ
แซ่บก็เอาตัว
เอาเลย
เอาส่วนที่สามมาอย่างวัยรุ่นนะ โอ้ยน้ำลายแตกครับ
เอาใส่ถาดเท่า เอาไป
เอาไป เอาละ
ฮะ
แซ่บดอกพัน
เอาเลยติ
เผ็ดได้ใจครับ
เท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 
เออมาพี่น้อง
เฮ้ย
น้ำลายแตกน้ำ
ตาบอดลงมือแล้วบัดนี้ อุ้ย
โอ้โหแซ่บครับ
เข้มเข้มเข้ม
เขายินแต่ว่าเข้ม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 
เข้มเข้มบ่มันเข้มเด้อ
เท
รสชาติถึงใจ
เข้มแม่นวะ
พี่น้อง
เอา
แก้แดดแก้ช่วง
มามาพี่น้องมาครับปิ้งปลาหอมๆครับพร้อมตำหุ่งแซ่บๆเพียตำหุ่งพี่น้องเอ้ยพร้อมหัวหอยครับหอยปังหอยปัง
มันเป็นระบบหมุนเลย
หอยเขาจะได้กินบ่ครับว่าซั่น
หัวหน้าหัวหน้าเบิ่งเนี่ย
บุฟเฟ่ต์เตี้ย
เอ้
บุฟเฟ่ต์เตี้ย
ยแต่ว่างามแต่
เอาละ
เด้อพี่น้อง
วิน
งามบ่
เพียพี่น้อง
มาเด้อ FC สุหมองสุบอน
คักแน่นะพี่น้อง
กินตำฮุงปิ้งปลาน้ำกัน
มามาพี่น้องมา
น้ำทีมงานแซ่บๆกันมื้อนี้
แซ่บๆ
ยกเขาล่อเรียกพยรุ่น
เอาเลยปูซิมมึงกันนะปู
ซิมแล้วมันหันนี่โอ้ย
เจ้
เด็กจังสีเลยตำฮุง
เอา
จังสีเลยติ
นี่เด็ด แม่น
ซิมหยังอีกกันบัดนี้ปิ้งปลาเปียง
ซิมเขาในดอก เอาหิวเขา
แล้วมันนี่
ซิมซิมซิมพี่น้อง้
เฮ ยตำบักหุ่งไหม
หอยปัง
ฝีมือดี
งัดบัว
เฮ้ยนี่แหละมันยังคัก
รวย
เจ้าคือบ่เอาก้นมานำไปปู
ดากไว้ทีหลังเอาดากไปกินยามคืน
คนมันก็แซ่บเด้ว่าปุ้ย
ปูมือแนมไปปุ้ย
แม่นดากไปกินยามคืน
เว้าไปเนาะ มันสิโลด
กินยามเว้นก็กินได้ดอก
มา
แซ่บ
ครับ
กินน้ำแน่บัดนี้
สมเสือไหม
เอากินกินยากินอุ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้องมึงแน่มึงแน่มึงแน่
มาเด้อกินตำบักฮวงต้มบักหอยปังปิ้งปลาจ้ะมื้อนี้
เอามา เสียงมาเด้อไปตะล่ำมวนแต่เจ้าก่อนก็เป็นไม่ตัว
ปิ้งปลายังบ่ทันสุกหมดพุ่นเด้เต็มไฟอยู่พุ่น
ว่าโท
กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆสุกไปฮ้อน
มามาพี่น้อง นี่จะ
กินไปน้ำปิ้งไปน้ำ
ๆงานปิ้งไปนำ
เล่นน้ำไปพร้อมบ่สิ
อย่ามาจับไปนำเด้อ
ตามลง
บรรยากาศดีคักมื้อนี้ อยู่กลางทงเด้อมื้อนี้
เด็กก็คือเฮ้ย
ปากว่าได้
แซ่บ
จัง
เดี๋ยวเด้อปิ้งปลาไหล
ตำบักหุ่ง กับบักหอยปังสุดเท่านั้นแหละ
แบบนี้มันจุด
ขาดเงิน
หาหยัง
อือ
ซ่อมค่อยไหม
นี่เด้อ
ให้
จิ้มแล้วก็ถือไว้อยู่
คือเดี๋ยวลงไปมันคือเป็นติด
ไปจิ้มแล้วก็ถือไว้อยู่ ย่านหมู่เอา พ่อใหญ่รุ่น มันคือหัวใหญ่แท้
หน่วยใหญ่เนาะ
หัวใหญ่หน่อยหัวมันเต็มดี หอยปัง หอยโข่ง
มีตู้แต่ปลาวะ
ได้ คันนำไปคั่วหัวได้หน่วยจั่งซี้คือสิคักเนาะ
ค่อยดีตัว
ลาบกับกินแบบนี้อันใดแซ่บพ่อใหญ่รุ่น
แต่คนละอย่างมีตัว
แซ่บคนละแบบ
แซ่บซุแบบ ลาบนี่ก็แซ่บ
ก้อยใส่บักกัน ใส่หมดแดงก็แซ่บ
เยอะ โอ้
แม่ง
มันยัง
ไม่จิ้มหอยทางขาข่อย เว้ย
นี่เด้
แต่รุ่นคือว่าเอามันยากกว่านี้
ผู้ใดบ่ทันได้
ก็ไม่ขั้นเล่าจริง บาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
หัวพลอยดี
หัวกรอบ
กรุบกรุบ
เด้อแม่น้องไผ ตำฮงแล้วคือปอดแล้ว ทั้งกินทั้งเหี้ยแตก
เอามือซะถอดแล้วว่ะ
เดี๋ยวเราก็มา
ตำถาเล่าสุดดอก แล้วเมื่อหนึ่งคือเก่าล่ะ
สำรองไว้ซื่อๆดอกว่าติ
แม่น
มันนึงอย่างไรเราเสียงสากไว้เนาะ
<laughs> จะว่าบ่ไปนำ
นั่น
เราไปบูอื่นต่ำเลยที่เราเสียงสักไว้ความ
บ่แล้ว
จังซี่แล้วผู้ใดบ่อยู่เว้าพื้นผู้นั้นล่ะเพิ่นว่า
มันเป็นแต่ไป
ยากแล้วก็ยากภารกิจลาวพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างดิ้นรน
บักกอกสุกแล้วเด้อจ้ะ
ห่วย
พี่น้อง
คือเว้าเรื่องต่างคนต่างดิ้นรน
บ่แบบว่า เพิ่นก็สิบ่ทันได้สุกบ้านเพิ่น อ๋อ
มันแล้วแต่หมองได้ไหมตัว
อือ
แล้วต้นแม่น
มีแต่เพิ่นบ่สูงแม่เพิ่นเน่าติ
ลางต้นก็เป็นหัวปี
ห้างส่วน แต่กี่ส่วนอยู่กงให้
โอ้กินปลาไหลก็แซ่บแล้วอยู่
อาคือพี่น้องว่า โอ้ยอยากกินตำบักหุ่งใส่บักกอก อีเจ้าได้มาไสจั่งซั้นนะ
โอ้
บักกอกอะ
มาแตหน้าไปเลี้ยง
บ้านเพิ่นนั่งบ้านก็บ่ทันสุกมันเป็นหล้าเนาะ
เนี่ยก็แล้วแต่ฤดูกาล ทางบนทางอุดรทางหนองคายสุกเบิดแล้วเด้
ก่อนเฮา
อัน
ปัจจุบัน
ฝนแล้ว
ที่ว่าโคกลางเนาเด้
จักหน่อยเขาเจ้าก็ได้เกี่ยวข้าวเด้เพราะว่า
เจ้าคือหัวแบบกอก
ฝนทางพุ่นมันมาตั้งหัวปีไปของเฮาไปหลากหลาทางสุรินทร์ทางบุรีรัมย์มัน
เป็นน้ำฝน
แม่นมันสิ
คันฝนนี่บักกอกมันสิสุกก่อนติ คันมันมาทางไหนก่อน
ฝน
ทางอุดมสมบูรณ์จ้ะ
ทางสัตว์ติ
จะได้ก็ขอบคุณ FC สุหมองสุบัติแล้วครับที่ติดตามอิสานบ้านดงน้อยโอ้มื้อนี้ตำหุ่งต้มหอยปิ้งปลากระวามคักอยู่เด้อ ขอขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เที่ยงนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ